บัวทองกวันทา
บัวทอง
บัวทองกะวันทา
ปัญหาคืออะไร
ปัญหาชีวิตคืออะไรครับ
หลักชีวิตสุขภาพ ต่างได้มาก็ไปได้มาก็ไป
เงินไม่อยู่
การเงินสุขภาพครับ
สุขภาพเป็นไงตอนนี้
บางทีก็บางเดือนก็เลือดตกยางออก เป็นนู่นเป็นนี่
บางเดือนก็เลือดตกยางออกเป็นโน่นเป็นนี่ครับ
อ้าวท่านเทวดา ปัญหาสุขภาพก็มีการงานการเงินก็มี
มีแท้ง
วิญญาณ
หนึ่งคน
อะไรทำให้ต้องเจ็บป่วยเลือดตกยางออกเคยทำแท้งมาหนึ่งคน
รับรู้ของลูกสาว
รับรู้และก็พาเพื่อนไปหนึ่งคน
หมอไม่ใช่พาเพื่อนรับรู้ลูกสาว
ลงณเมตตา
รับรู้ของลูกสาว
ก็สองคนครับ แท้งหนึ่งแล้วก็รับรู้ของเรื่องลูกสาวไปทำแท้งอะครับหนึ่ง
คือไม่ได้เป็นของตัวเองเป็นของลูกสาวหนึ่งเพื่อนลูกหนึ่ง
จ้ะ ลูกสาว แบบว่าเขา
ลูกเองใช่ไหมแม่
จ้ะลูกสาว
แท้งเองหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็ของลูกสาวอีกหนึ่ง
ลูก ของลูกสาว
ก็คือหลาน
รับรู้ของลูกสาว
ของตัวเอง
ทั้งหมดไม่ได้เป็นของตัวเองเลยแต่ไปเกี่ยวข้อง
หลาน ของตัวเองจ้ะ
ท่านเทวดาจะทำอย่างไรบ้าง
ของตัวเองด้วย
แท้งอะของตัวเองอะครับหลวงพ่อ
แค่เธอเหรอ
จ้า
ท้องเธอเองเหรอ
จ้ารับรู้ของลูกสาว
อ๋อแล้วก็ที่พาไปนี่ลูกสาว
ครับ
แต่ไม่ได้พาไป
พาลูกสาวไปเอาหลานออก
รับรู้
แบบว่า
เขาครับว่าเอาไปร้านออก
ลูกเขยเขาไม่เอา
โอเคลูกเขยไม่รับเลี้ยงก็เลยพาลูกสาวลูกสาวกุ้มใจก็เลยอยากจะเอาเด็กออก
เลย จ้าก็เลยบอกลูกช้าไปว่าแม่จะรับเองก็บอกช้า
ก็พาไปด้วย ยังอยู่ครบหรือเปล่าท่านเทวดา
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยังอยู่กันนั่นแหละหนา ก็เห็นอยู่ด้วยนั่นแหละครับ
ส่งผลทุกอย่างหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ส่งผลเลยนั่นแหละหนา อยากจะให้มนุษย์เข้าใจครา หากใครหนาทำแท้งเด็กนั่นแหละอันชีวิตไม่มีสุขแหละท่านเอ๋ย ยุ่งไปหมดเลยนั่นแหละหนา การงานการเงินติดขัดคา ชีวิตหนาสุขภาพก็ไม่ดีแล
เอาแล้ว แล้วไปลงนะเมตตามหานิยมมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ลงมหาเมตตาใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ลงที่ไหนกันนั่นแหละหนอ
กับ ปู่ฤาษ
ลงกลางกระหม่อมีเลย
ปู่ฤาษีเขาเรียกว่าอะไรล่ะการเงินการอะไรเวลาฝันเอาเลขเอาอะไรเขาก็ลงใส่
หม อร่างทรงหรือว่าพระสงฆ์ลงให้
ปู่
ร่างทรงปู่ฤาษี
ร่างทรง
ร่างทรงปู่ฤาษีครับ
ปู่ฤาษีลงไว้ด้วยเหตุผลอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวฝันนะฝันเอาโชคเอาลาภนะ
โชคลาภครับ เมตตามหานิยม
ต้องการชอบเงินชอบทองชอบเสี่ยงโชคท่าน
ยังอยู่หรือเปล่าก็
มีอะไร
เทวดา
ไม่รู้
หรอกท่านเอ๋ย
โอ้ไม่มีอะไร
อย่าเพ้อฝันหาเลยแหละหนา
อ๋อไม่มียังก็ดี
มีสติอยู่กับปัจจุบันเถิดค่ะ หากเจ้าหนาไม่เคยทำไว้นั่นแหละ อันโชคลาภคงไม่มาง่ายดายดอก จะขอบอกหากเจ้านั้นทำไว้หนา ไม่อยากได้มันก็มาเองแหละครา อย่าดิ้นรนหนาหาเรื่องใส่ตัว
เอานั้นก็ตัดออกไป ต้องการจะแก้ให้เด็กไปเกิดเลยทำอย่างไรบ้าง
เด็ก2 คนน่ะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
30 วันเลยนั่นแหละหนอ
เริ่มเลยใช่ไหม
พร้อมวันไหน
เขามาแต่
มาบวชก่อนอยู่แล้วก็เริ่มต่อเลยครับ
มา อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ
ต่อไปเลยไม่มีติดขัดแล้วเด็กชื่ออะไรกินอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
รู้ไม่รู้
ฝันเห็นว่าผู้หญิง
ที่ฝันเห็นเป็น ผู้หญิง
หลานก็ผู้ชายนะจ๊ะ
หนึ่งหญิงหนึ่งชายครับ
เป็นผู้ชาย
หนึ่งหญิงหนึ่งชายท่านเทวดา
เป็นฝาแฝดด้วยหลานฝันเห็น
ค่ะหลวงตา
ผู้หญิงชื่ออะไร
หนูเหรอคะ
ใช่แล้ว
ชื่อน้องแอมค่ะ
น้องแอม
ค่ะ
ผู้ชายชื่ออะไร
ผู้ชายเหรอคะ
ใช่
ชื่อน้องโกค่ะ
โอ
น้องโกอ่ะ
โอ
โก
โอ้
ที่โกครับ
แอมโอ
โอ้
ใช่ใช่
โกครับหลวงพ่อที่โกอ่ะ
โก อ่ะ
จิโก
โกอะครับ
ค่ะ
โกแก่ตอนนี้
โกแก่
โอเค
อ้าว
ค่ะ
กินอะไรบอกไป
จริงค่ะหลวงตา
ว่าไป บอกมาเลย
หลวงตา
ตกลงกินไม่กิน
กินค่ะ
บอกไปเดี๋ย
แต่ไอ้ที่อยากกินเนี่ยมันจะยากไปไหมอะคะ
บอกมาก่อนเดี๋ยวพิจารณาได้ กินอะไร
หนูอะไปเห็นในห้างอะ
ตลาดไปแล้ว
กินอะไรนะ
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกเลยครับไปเห็นในห้างอยู่เฉยๆครับยังไม่ออกมาจากบ้าน <laughs> แค่เดินสำรวจห้างอยู่ตรงนี้ <laughs> บอกไปเลยหลวงตาจะได้ตัดสินใจได้
ได้จริงๆนะคะหลวงตา
ได้ยัง
ยัง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งง่ายๆจบ
ว่า
ไม่
เอาอะไร เอาแบบไหน
อาหารอะไรญี่ปุ่นไทยฝรั่ง
ไข่เจียวหมูสับ เอาอะไรอ่ะ
สเต็ก
สเต็กก็ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ บอกมาสิ
แสดงว่า
ญี่ปุ่นฝรั่ง
พิเศษ
เขาเรียกอะไรอ่ะหลวงตา
แบบไหนอ่ะขนมปังเหรอ ฮะ
เป็นข้าวหรือว่าเป็นอะไร
ไอ้บาร์บีคอน
MK
MK
ไม่ใช่
อะไรวะ
ไอ้บาร์บีคอนอ่ะที่มันพ่นไฟอ่ะหลวง
บาร์บีคอน
ครับ
ตา
บาร์บีคอน
บาร์บีคอนครับ
บาร์บีคอน
รู้จักเว้ยกู
ก็ มันจะมีแบบลวกกับแบบปิ้งอะครับ
นะ
แบบ ก็คล้ายๆหมูกระทะครับแต่ว่ามันเป็นของแบรนด์เนมหน่อย
เลย
ครับ
อ่า
เอาไม่รู้
ไปดิ
ก้อน
ใช่มันพ่นไฟด้วยหลวงตาบาร์บีคอนมันมีปีกเล็กๆอ่
มังกรพ่นไฟครับโลโก้มันนะครับหลวงพ่อครับ
ไม่เคยเห็น เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเทียนจุดได้เลย มี
กิน
ไฟ
ที่จุดเทียนนะหลวงตาเขามีเตาใหญ่ๆวันพระน่ะ
กระทะ
มันสิมีอยู่บ่นำมื้อนี้เนาะ <chuckles>
ชิ้นหมูจะบางๆสไลด์หลวงตา
อ๋อ
ย่างหน่อยอ่ะแล้วก็
เงี้ย ประเภทเดียวกับหมูกระทะละกันง่ายๆ
หมูกระทะคนละเรื่อง
หมูกระทะมันหนาไป
มันบีคอนนะหลวงตา
เบคอน มันจะเป็นพวกแผ่นเบคอนบางๆสไลด์อะครับ
ไอ้ด้วยมังกรนะ
ใช่ใช่แต่มันจะเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรมันจะเป็นย่างอ่ะ
มันจะละลายอ่ะหลวง
เขาจะสไลด์แผ่นบางๆอะครับ
เอาไปจัดมาแล้วกันกูไม่รู้กูทำ
โอ้
ไม่เคยกิน
<laughs> บาร์บีคอน
แม่บ่ฮู้บ่น้อ
ตามนี้
บ
มันมี่
ฮู้เลย
ห่อกลับบ้านมี
อืมจ้ะ
ใช่ ทำน้ำจิ้มด้วยนะ
น้ำจิ้ม
อืม
น้ำหนมเซเว่น
จ้ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าชุดเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายค่ะ
เรียบร้อยปล่อยสัตว์
ไปค่ะหลวงตา
ปล่อยละ
ปล่อยหอยขม3 โล กบ3 ตัวก็พอแล้วค่ะ
โอเคขมสามกบสาม สังฆทานหนึ่งชุดพอเปล่า
ไม่พอค่ะของคนละชุดค่ะ
สองชุดสองชุด
ค่ะ
เรียบร้อย เขาก็ปฏิบัติไปแล้วใช่ไหม
จ้ะ
เรียบร้อยไปได้
จ้ะแต่ไม่เกี่ยวกันนะหลวงตาต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ
นับหนึ่งใหม่
จ้ะจ้ะ
โอเคโอเคโอเค
จ้ะหลวงตา ตาหลวงตาก่อนนะคะ
bye bye
หลวงพ่อครับแม่เขามีเงินติดตัวตอนนี้อยู่แค่1,000
เอ๊ะลูก
เดี๋ยวไปบอกรายการมาเดี๋ยวมาไอ้นั่นมันทำบุญไว้
ลูก
อ่าครับ
แล้วนี่จะมาออกมา
ลูกเอามาให้2,000เมื่อวันอาทิตย์
เดี๋ยวไปเช็ครายการมาก่อนนะถ้าเป็นเงินเท่าไหร่
จ้ะจ้ะจ้ะ
บาร์บีคอน
นั่นแหละเดี๋ยวเขามีเจ้าภาพอยู่ตามนี้ ต้องไม่มีเงินจริงๆนะยังมาหลอกกันไม่ได้นะ
จ้ะ
เรียบร้อย
เออที่อ้วกตรง
มาที่นึงอ้วกทุกวัน
รายต่อไป